สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปดูมวย One Fight Night กันนะครับ โดยคู่เอกในวันนี้ก็จะเป็นเฮกเกอร์ตี้กับโลโบครับ จะเป็นยังไงไปติดตามรับชมกันได้เลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับมวยคู่เอกอย่างเฮกเกอร์ตี้และโลโบครับ โดยเป็นฝ่ายเฮกเกอร์ตี้ที่เอาชนะในยกที่ 2 ไปได้ครับสำหรับ vlog ดูมวยขอจบเพียงเท่านี้ครับ